รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดำเนินกิจกรรมโครงการค่ายวิชาการเสริมสร้างกระบวนการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 100 คน วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 กิจกรรมโครงการต้านภัยยาเสพติดและอบายมุขปี 2568 โดยมีเจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจภูธรวิเศษชัยชาญ เป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติดและอบายมุข พร้อมร่วมกันจัดทำสื่อความรู้ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 80 คนวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 กิจกรรมโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ โดยร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์ ทำความสะอาดบริเวณด้านหน้า ด้านบนอาคารและบริเวณโดยรอบศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ ระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 กุมภาพันธ์ 2568 กิจกรรมโครงการลูกเสือจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ได้รับเกียรติจากนายสัญญายุบลชิต ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ณ ค่ายลูกเสือปากช่องแคมป์ จังหวัดนครราชสีมา มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 80 คน การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง กิจกรรมฝึกทักษะอาชีพ หลักสูตรระยะสั้น กลุ่มสนใจ ไม่เกิน 30 ชั่วโมง จำนวน 22 กลุ่ม หลักสูตรวิชาชีพชั้นเรียน 31 ชั่วโมงขึ้นไป จำนวน 3 กลุ่ม และ 1 อำเภอ 1 อาชีพ ต่อยอดอาชีพหลักสูตรการจักสานฉลอมไม้ไผ่สีสุข จำนวน 1 กลุ่มวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 นำบุคลากร วิทยากร และภาคีเครือข่ายที่ทำหน้าที่จัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองเข้าร่วมประชุม ออนไลน์ รับฟังการชี้แจงแนวทางการดำเนินงานจากต้นสังกัด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ครั้งที่ 1 ผ่าน Google Meet วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ต้อนรับคณะประเมิน และรับการประเมินการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2567 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวิเศษชัยชาญ สามารถดำเนินงานตามนโยบายที่ได้รับมอบหมาย และร่วมกิจกรรมกับภาคีเครือข่าย มีผลการปฏิบัติงานเชิงประจักษ์ต่อหน่วยงานต้นสังกัดและสาธารณชน